ที่เป็นหมวกถูกเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยใช้ของถูกก็ใช้ได้เหมือนกันมีมอกเหมือนกันของแพงล้มมาก็ตายเหมือนกันส่วนไอ้คนที่ใช้หมวกแพงก็บอกว่าคุณมีชีวิตแค่ไหนคุณก็ซื้อหมวกแค่นั้นก็กลายเป็นดูถูกเสียดสีกันไปกันมานะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ ในคลิปนี้นะครับจริงๆผมจะต้องเดินทางจากบ้านผมไปที่สว่างแดนดินนะ พอดีวันนี้มีงานนะครับงานเปิดตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะ ก็ทางบริษัทชาญยนต์ก็เชิญผมไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงนู่นได้ทดสอบรถเป็นยังไงแล้วก็ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ระหว่างนี้นะครับระหว่างเดินทางเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดมันตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าก็ชั่งใจอยู่ว่าพูดออกไปแล้วมันจะเป็นเรื่องดราม่ากันหรือเปล่านะครับเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดราม่ากันในช่วงสองอาทิตย์ก่อนอ่าอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของหมวกนิรภัยนะฮะเรื่องหมวกกันน็อกนะครับ ระหว่างหมวกแท้กับหมวกก๊อปนะครับ หมวกแท้กับหมวกก๊อป ก๊อปก็คือก๊อปปี้เนาะแท้ก็คือของ ของที่มัน ของที่เขาทำมีลิขสิทธิ์ออกมาเนี่ยจดสิทธิบัตร อันนั้นก็คือของแท้ ทีนี้มันก็ดราม่ากันบานปลายนะครับ ไปจนถึงว่าหมวก แพงกับหมวกถูกนะครับ จริงๆไอ้คำว่าหมวกก๊อปอีกกับหมวกหมวกไม่หมวกก๊อปอ่ากับหมวกแท้อันเนี้ยพอแยกกันออกอยู่ว่า ถ้าเป็นของแท้เนี่ยคือยังไงมันก็ยังดีกว่าของก๊อปปี้อยู่แล้วนะครับ ของแท้ดีกว่าของก๊อปปี้อยู่แล้วแต่ว่า ไอ้หมวก แพงกับหมวกถูกนี่คือมันมันทะเลาะกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเอาเรื่องนี้มาพูดกันยังไงก็ทะเลาะกัน นะครับ เพราะว่าฝั่งที่เป็น หมวกถูกเนี่ย ก็บอกว่า เฮ้ยใช้ของถูกก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะมีมอกเหมือนกัน ของแพงล้มมาก็ตายเหมือนกันอ่าอันนี้คือพูดแบบพูดอย่างนี้เลยนะที่มันทะเลาะกันนะก็พูดก็พูดอย่างนี้แหละนะฮะ ส่วนไอ้คนที่ใช้หมวกแพงก็บอกว่า อะไรนะ ก็คุณมีชีวิตแค่ไหนคุณก็ซื้อหมวกแค่นั้นนะเออก็กลายเป็นดูถูกเสียดสีกันไปกันมานะครับ คือถ้าพูดถ้าพูดกันแบบนี้ยังไงก็ทะเลาะกันนะครับอืม เพราะว่าหมวกหมวกแพงก็ต่างดึงข้อดีออกมาหมวกถูกก็ต่างดึงข้อดีออกมานะครับ ผมก็เลยเออ ผมมองต่างนะผมมองมองอีกมุมนึงมองอีกมุมต่างก็คือว่า ซื้อตามกำลังเงินน่ะ นะครับซื้อซื้อตามกำลังเงินกำลังกำลังกำลังทรัพย์เรานะฮะเราไหวแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นนะครับ จริงๆมันมีแค่นี้แหละ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เราก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะ ของของแพงของแพงเขาก็มันมันมีหลายอย่างนะผมเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันถึงแพง เขาจะอาจเขาอาจจะเป็นคน คนอะไรอ่ะ เป็นคนออกแบบคนดีไซน์ อ่ามันจะมีมันจะมีค่าการดีไซน์นี่แหละที่มันแพงนะครับ เขาออกแบบให้มันลู่ลมที่สุดให้มัน ไม่เสียงรบกวนภายในหมวกน้อยที่สุดอ่า เลือกใช้วัสดุที่แพงสุดแล้วก็จะมีค่าโฆษณาอีกนะค่าโฆษณาก็คือ เอาหมวกชิ้นนี้นะไปอยู่ในรายการแข่งต่างๆ เพื่อให้นักแข่งที่มีชื่อเสียง ใส่นะครับ เขาก็ไม่ได้ใส่ให้ฟรีนะก็ต้องไปจ้างเขา เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีค่าโฆษณา ก็เลยเป็นชื่อออกมาอย่างลายอะไรนะ ลายรถซี่อะไรเงี้ย ลายอ่า ลายชื่อชื่อที่เป็นชื่อนักแข่งอ่ะ ครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องพวกนี้แหละมันเลยแพง ถามว่าของถูก ของถูกมันก็ไม่มีค่าโฆษณาพวกนี้ไง มันไม่มีการ ต้องต้องไปจ้างใครมาใส่นะครับแต่ว่าเขาจะขายพวก ทุกวันที่ผมสังเกตดู ของ ผมไม่อยากใช้ว่าของถูกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่หรอก ประมาณสองพันนี่ผมว่าไม่ถูกนะอ่าสองพันสามพันก็ยัง ก็ไม่ถูกเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ที่อยู่ในระดับพอดี พอดีกับการใช้งานทั่วไปนะครับคือถ้าแพงกว่านี้ก็ก็ดีกว่านี้อ่าแต่ว่า ถ้าในระดับสองสามพันนี่ก็คือพอดี อ่าเข้าใจไหมครับ <laughs> ก็คือถ้าแพงกว่านี้มันก็ดีกว่านี้อ่าแต่ว่า ถ้าได้เท่านี้มันก็ดีแล้วอ่า ในระดับ ใบละสองสามพันเนี่ยก็จะเป็นงานกราฟิกส่วนซะส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตดูนะ ทำลายสวยนะครับ ทำสีแบบ เขาเอาใจเนาะเขาเปิดอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มตลาดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวตัวราคานี่ก็จะเป็นตัวกำหนด กำหนดกลุ่มลูกค้าด้วยนะกำหนดกลุ่มผู้บริโภคนะครับ อ่าคนคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยแน่นอนเขาก็ต้องซื้อซื้อของที่มัน ที่มันพอดีกับเงินของเขานะครับอย่างของผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ซื้อของแพงนะฮะเพราะว่าผมมีกำลังทรัพย์น้อย พูดตรงๆนะผมก็ยังจนอยู่จริงๆนะ <laughs> ยังจนอยู่ยังมี อ่าความจำเป็นในการใช้เงินในด้านอื่นๆอยู่ผมก็เลยซื้อได้เฉพาะในราคาที่เราไหวอย่างหมวกที่ผมใส่ทุกวันนี้นะฮะใบนี้เป็นใบทรงวิบากแต่ว่าดีอย่างหนึ่งหมวกวิบากมันไม่แพงนะฮะ ราคาใบนี้นะครับก็เท่าไหร่นะ พันพันพันอะไรพันหกพันหกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ พันหกร้อยเก้าสิบใช่ไหมอ่าแล้วก็แว่นอีกนะครับนิดหน่อยก็สองพันกว่าบาทนะก็คือราคานี้ผมว่าเป็นราคามาตรฐานนะ อ่าประมาณสองสองพันเนี่ยก็คือโอเคแล้วล่ะนะครับอย่างหมวกอีกใบหนึ่งที่ผมใช้ใช้นานนั่นก็คือหมวกอ่า ไรเดอร์นะครับไรเดอร์ไวเปอร์อันนั้นเป็นหมวกที่ผมใส่สบายที่สุด ที่ผมไม่ได้ขายไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้อะไรแต่ว่ามันขายก็คงขายอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นหมวกแบบ คือขายก็คงขายได้ถูกมากนะครับยกเว้นจะเอาไปเอาไปให้น้องนุ่งอะไรพวกนี้นะฮะ ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยเก็บไว้ใช้นะครับหมวกไรเดอร์เป็นหมวกที่ใส่สบายนะฮะใส่สบายมากเย็นนะครับแล้วก็มันเหมือนใส่หมวกหมวกธรรมดานะมันไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับ ส่วนหมวกแพงๆนี่ผมยอมรับเลยว่าผมยังไม่เคยใส่ ยังไม่เคยใส่นะครับแต่ว่า จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้ cb cb ห้าร้อย มาเนี่ยผมเข้าใจเลยนะว่า หมวกแพง คือเขาก็จะออกแบบในเรื่องของการลู่ลมเนาะในเรื่องของ aerodynamic นะครับ เวลาเราขี่ naked ที่ความเร็วสูงเท่าไหร่ถึงเรียกว่าสูง ผมว่าหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นเนี่ยก็คือเห็นผลเลยนะหมวกมันจะสั่น สั่นไอ้ไรเดอร์นั่นแหละมันจะสั่น สั่นมันไม่ใช่สั่นแบบ ธรรมดานะครับมันเป็นสั่นเป็นคลื่นปรึดปรึดอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ตกใจนะตอนแรกเฮ้ยมันสั่นอะไรวะเออสั่นปรึด พอเราเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอิริยาบถนิดหน่อยนะครับมันก็หายไป แต่ถ้าเราเกิดเกร็งอย่างเงี้ยนานๆสักหน่อยขี่แบบ ความเร็วขึ้นไปสูงๆสักหน่อยสักร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบมาแล้วถ้าถึงร้อยประมาณร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยเริ่มชัดเจนนะครับบวกไรเดอร์นะ มันจะสั่นปรึดอย่างเงี้ย เราจะต้องหมอบหมอบชิดกับผังนะครับ ก็เลยเข้าใจคนที่ใช้หมวก naked เนี่ยก็เลยแบบเห็นเขาใช้หมวกดีๆ อ่าที่ใช้หมวกแพงๆเนาะเขาก็เพราะว่าเขาเขาใส่ใส่ให้มันออกแบบกับ กับลักษณะของการลู่ลมพวกนั้นนะครับ ถ้าเป็นรถรถสปอร์ตเนาะมันก็มี shield เนาะมันก็ มันก็จะมีชุดตัดลมนะครับ หมวกก็หมวกที่แบบ aerodynamic เยอะๆก็อาจจะมีความสำคัญน้อยลงมาหรือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นหมวก touring นี้คือสบายเลยนะครับหมวกแม้แต่ใส่หมวกวิบากก็ยังขับได้นะครับเพราะว่ามันมันบังลมเนาะมันมีชุด fairing ไว้บังลมนะครับ ที่อยากจะพูดวันนี้นะครับก็คือแบบอย่าทะเลาะกันเลยนะครับเพราะว่า หมวกมันก็เหมือนเหมือนอะไรล่ะ มันเหมือนรถยนต์นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็คือเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เราเราปลอดภัยน้อยกว่าขับรถยนต์ใช่ไหมแต่ทีนี้รถยนต์มันก็จะมีรถ วีออสอ่ะพูดอย่างนี้กัน วีออสกับรถเบนซ์ใครๆก็รู้ว่ารถเบนซ์ก็เป็นรถที่ น่าจะ ปลอดภัยที่สุดคันหนึ่งของโลกเนาะแต่ทำไมเราไม่ซื้อรถเบนซ์กันล่ะทำไมประเทศไทยไม่รณรงค์ให้ ให้คนในประเทศไทยซื้อรถเบนซ์กันครับเพราะว่ามันก็จะมีปัจจัยในเรื่องของความพร้อมแต่ละคนเนาะเรื่องของเงินอะไรพวกนี้ซึ่งมันจำเป็นมากมันสำคัญมากนะครับทุกวันนี้ยิ่งเป็นยุคโควิดด้วยเนี่ย โอ้ยเห็น เห็นขายกันใช่ไหม โอเคกลับเข้ามาเหมือนกันนะครับหมวกกันน็อกก็เหมือนกันนะครับ มีใส่มันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าถ้ามีเหลือเยอะก็ค่อยไปเลือก option ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอ่ออย่าไป อย่าไปเหยียดอย่าไปอะไรกันเลยนะครับหมวกถูกหมวกแพงก็ก็ไปด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละบางคนเขาอาจจะ เขาอาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นไง เอาเงินไปดูแลรถอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้ขี่เลยผมเห็นหลายคนนะที่ขี่รถระดับแปดร้อยหรือพันซีซีแต่ว่าใช้หมวกใบละสองสามพันนะ ซึ่งผมมองว่าไอ้สองสามพันนี่มันเป็นเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าพร้อมมากกว่านี้ก็ ใช้ของที่มันดีกว่านี้ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้พูดกันประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไป มีเรื่องราวดีๆอะไรเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ